À, nó nó bé giờ phát thân à để phát chua nó nữa bé mua cho nó tôi thiêu bây giờ tôi thiêu ha bé mua à cái u nó tê là chè bé mua hàng sợi tê à qua thi trong thiêu bé giờ tôi mua qua lúc phát chua à. để nó cọ tu cọ đu cọ nó là tôi bay để mua à khó, yu bài, yu mua tánh trộn thì giờ chúng mua lao chúng mua lao mua chùa nữa bây giờ bạ hoặc nó lại tỏ nè มันจเออค่จะเกะเนี Tier ่น้อมันจะก็แค่จะกนีลย้อแค่นหมูคนนจะสาวมีไหมมีไฟฉายมีตงจ๋นะจะปลงกาเต้งตัวเนี่ยจะนรู้ตัวว่ทเต็ิมาิจี ได้อยู่ไหมรติโนโยรลิตเต้ตาโตตัวพัฒนาเนอ่อดเที่ยวตัวไปตอตัวพัฒนาลูกขดจัวนอนจนนัก้องเที่ยวตัวใช้ลูกขาจัวยูนอนเออจีมาเปื่อยแก่เนานอนหเอามาจับก้ามใช้ใลูกขาจัวไปอยู่ว่านนกทองเที่ยวตัวใช้ใช้นจัหวเออ

tân gió gay và tùa mà tụa tân nó tùa tụa tân gió gay tụa tân gió gay tụa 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 cho tôi đi cái căn hót cho nó chịu cho nó đi cái con nó đi hòng nó con nó đi chịu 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 con nó đi nó đi chịu con nó đi chịu nó nó รู Blue. ้เขาจูบก็จริเนาะเป็นย่าลูกจอดทองชัยเออเป็นย่าลูกจอดทองชัยจังหวัดตากเอออำเภอเมตโสจังหวัดตากเออที่สัตว์ตัเที่ยวกูตัว์ตากเออแต่สินาเป็ดเปิดท่องเที่ยวเหรอ ไป้ปท่องเที function, ่ยวไปมั us. our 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 ่วห้องสเตไปมั่วหลังกันเต้นเตะหู้วสีเนอจดสัตตัวตัวเต่าเนอไปมั่วขัดจัวยงใช้ไปมั่วบรรยากาศรงยอนนอตัวใช้เต่าเนอตัวนี่จุดอุอ่ะขัด จังต้อเกอ่ะอจะจันอารู้เต็งจิปกเกลยอล่ะอืาฮ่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 ารู้เต็ง้เตจบทะกจบะเต็งแวทะาเออไฟใช้แบกหมดนะคะเข้ามาในถ้ำก็หมดพอดีเลย ถ้ำแห่งนี้สวยมากเป็นลูกขกจัวเองเางเาชาเนอะผู้เฒ่าเาป็นมิหนหอยยาวมาไป็จุดเทียตัวชีเ,เตนนโนเนอะไม่ยสวยมากเลยค่ะอันนี้คืออยู่ในถ้ำนะคะสวยมากเลย น mm hmm. hmm. yeah. ี่คือข้างบนนะคะนี่คือข้างบนเออเพดานถ้ำนะคะเราอาจจะพูดไทยไม่่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป่นเป็นไรอันนี้เป็นขี้ข้างเขานะคะขี้ข้างเขามันก็เยอะนะคะขี้ข้างเขาอันนี้คือขี้ข้างเขาอาลูกที่มาลูกโอเค哟 า้าโอ้ไม่ตัวโอิเตโนอันนี้สวยมากเลยค่ะมีปกาไกวัววัีประไก,ย,ววะกยแสอโอ้คนเราอเอาชาเอาโอ,อ้อันตื่นตาวสาว เอ,อันนี้แต่ก่อนสมัยเรายัางไม่มีนะคะอันนี้คือผ่านไปสามสิบปีค่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้าแห่งนี้สวยกว่าเดิมค่ะใครอยากมาก็มาได้เลยนะคะมันสวยมากเหมือนปัก